อืมไม่เป็นไรหรอกพี่อ้อย ยังไงเดี๋ยวฉันจะดูหลานเองไม่ให้ไปยุ่งกับเขา เลขอย่างมันก็ไม่กี่วันไม่ใช่หรอ
แต่คุณรุธเขารู้แล้วใช่ไหม
หรอ นี่ ฉันต้องบอกเขาด้วยเหรอ
นี่เธอจะไม่บอกคุณรุธเขาเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยตายแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาไม่พอใจขึ้นมาจะทำยังไงอะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่อ้อย คนคนนี้เขาไม่เคยพอใจอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันชินแล้วล่ะ
ส้วม พี่ไม่อยากรบกวนเราเลยนะ แต่พี่ไม่เห็นใครจริงๆ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่อ้อย แต่ว่า ฉันถามอะไรพี่อย่างหนึ่งหน่อยสิ ทำไมพี่ถึงไม่อยากอยู่บ้านอ่ะ เอาจริงนะ ไม่เอาข้ออ้างนะพี่อ้อย
พี่เออ
เป็นเพราะพ่อใช่ไหม
เออ มันก็ไม่เท่าทั้งหมดทีเดียวหรอก
พี่อ้อย ทำไมพี่อ้อยไม่ลองพาเจ้านัทเนี่ย ไปหาพ่อจริงๆของมันดูบ้างล่ะ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นนะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พี่อ้อยคิดไปซะทั้งหมดอ่ะ คนนะพี่อ้อย ยังไงมันก็ต้องรักลูกของมันน่ะ
เลิกพูดเรื่องนี้กับพี่ได้ไหมส้วม
โอเคโอเคโอเค ไม่พูดก็ไม่พูด
พี่ฝากหลานหน่อยนะ พี่ไปละ เดี๋ยวถ้าคุณรุธเข้ามาเจอพี่เข้ามันจะไม่ดีจะว่าพี่มายุ่มย่าม
ไม่สน
แม่ไปนะลูกนะ ฝากดูหลานหน่อยนะ
นะ อยู่กับน้าก่อนนะลูกนะ นี่ โอ้ย โอ้ย ตัวแค่นี้กินอะไรมาทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยพี่อ้อยให้กินอะไร โอ้ย เหม็นมากนะ
นันทภูมิ วอย ได้แล้ว แล้วไอ้สามคำนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง
นันทภูมิ มันน่าจะเป็นชื่อของใครกัน
อย่าจำกัดแค่ว่าเป็นชื่อใครดิ มันน่าจะเป็นชื่อของอะไรมากกว่า
เออใช่ มันอาจจะเป็นชื่อของคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้
ฟังดูแล้วมันเหมือนชื่อม้าแข่งนะคะ
เอแล้วไอ้เสียฮะนี่มันเคยติดต่อกับใครที่เกี่ยวข้องกับวงการม้าหรือคอกม้าบ้างไหม
เท่าที่ผ่านมาก็ ไม่มีเลยนี่ครับ
นันทภูมิ วอย เออแล้ววอยล่ะ ใครพอจะคิดออกบ้างไหม
นักร้อง
เอ้ยไม่น่าเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรอกนะ
วอย ถ้าไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของ แล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกอะ
มันกว้างมากเลยนะ คนสัตว์สิ่งของอ่ะ ครอบคลุมทุกอย่างบนโลกนี้แล้วนี่ มันจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ได้อีกไง
อืมอาหาร ยารักษาโรค การขนของ การขนส่ง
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 วอย หน่วยเรียกการขนส่งทางเรือ
นันทภูมิ คงน่าเป็นชื่อเรือ
เอ้ยถ้างั้นไปเช็คดูซิว่าเรือที่ชื่อนันทภูมิน่ะจะมาท่าเรือด้านไหนของประเทศบ้างไม่ว่าจะเป็นท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบังกี่ท่านะเช็คมาให้หมด
ครับผม
อืมแล้วได้แล้วได้แล้วมันจะมาจากอะไรได้อะ
ที่เสียฮะมันได้แล้ว ก็ตัวเลขที่เราได้มาแล้วเหมือนกันไง
ไหน สี่ห้าศูนย์หก ตัวเลขที่มันให้มานี้อาจจะเป็นตัวเลขของวอยในการขนส่งก็ได้นะ
เสียฮะมันจะขนสิ่งผิดกฎหมายอะไรสักอย่างเข้ามาในประเทศเราอีกแน่ๆเลย
คราวนี้ มันไม่รอดแล้วแล้วล่ะ
อะไรเป็นอะไร นี่
สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะกลับมาแล้วเหรอคะเชิญค่ะเข้ามาในบ้านก่อน เหนื่อยไหมคะ ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะนี่ค่ะโซฟาอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่งก่อนสิคะนั่งค่ะ ต้องหิวน้ำแน่ๆเลยเดี๋ยวสู้เอาน้ำมาให้นะคะ อุ๊ยรอเดี๋ยวนะคะ น้ำเย็นมาแล้วค่ะ น้ำเย็นค่ะ ชื่นใจ โอ๊ย ผ้าเย็นค่ะ ดื่มได้ ผ้าเย็นไหม หอม
ไม่ดีกว่า
ไม่เป็นไร
เอ่อ เธอต้องการอะไร
ไม่ ไม่ได้ต้องการแหม ก็ ส้วมก็เห็นว่ายังไงเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ร่วมชายคาเดียวกันแล้วอะค่ะก็จะมานั่งแบบว่างงงแง่นแง่นอะไรกันทั้งวี่ทั้งวันมันก็ไม่ถูกเรื่องใช่ไหมคะเพราะยังไงเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน
เธอทำอะไรผิดนะ
แหมคนอย่างส้วมเนี่ยไม่ใช่คนจะมานั่งประเภทแบบทำดีกลบเกลื่อนนะคะไม่ใช่ค่ะ ไม่มี
เธอกำลังใช้เสียงสูงมากๆอยู่นะมันฟังดูมีพิรุธ
ตาย เสียงสูงที่ไหน
เอิ่มเอางี้ดีกว่า เออใหม่ ไม่ว่าเธอทำอะไรผิดก็แล้วแต่ ฉันจะไม่ว่าเธอ แต่เธอต้องสารภาพมา
จริงนะ
จริง แต่ขอเรื่องเดียวเอง คือ อย่า อย่าเป็นเรื่องเด็กนะ แล้วก็ ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ท้อง ฉันว่าเธอต้องท้องแน่ๆเลยหรือมีเด็ก
ไม่ ไม่ มาก มัน คือคือไม่ใช่แบบ คือส้วมเนี่ยไม่ได้แบบท้องเองอะแต่ว่า แต่ แต่ว่า
โอเค
แต่
แต่แต่ว่าแต่
ว่า แต่ว่าพี่สาวอะค่ะ
โอเค
พี่สาวพี่สาวของส้วมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ เอาลูกมาฝากเลี้ยงไว้สักสองสามวัน
ฮะ เอาลูกมาฝากเลี้ยง เมื่อไหร่
วันนี้
รู้ไหมเนี่ยว่าเวลาเลี้ยงเด็กเนี่ยมันจะมีภาระมากขนาดไหน มีปัญญาเลี้ยงเหรอเธอ แล้วเวลาเด็กร้องไห้เธอรู้ไหมว่าเด็กต้องการอะไร โอ้ยตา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 ย
นี่คุณอย่าก็พูดให้มันเป็นเรื่องใหญ่สิคะ ก็มีหัวใจนิดนึงกับไอ้ผู้ใหญ่สองคนเนี่ยมันจะเลี้ยงเด็กคนเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อะไรสองคน
ก็หนึ่ง คุณก็เป็นสอง
ไม่ใช่ฉันนะฉันเนี่ยไม่ชอบเด็กเอาซะเลยรู้ไหม
โอ้ยหัวใจกระด้าง โอ้ลูกโอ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 อย่าร้องนะคะลูกขาอย่าร้องนะโอ้ โอ้เดี๋ยวนะลูกอย่าร้อง โอ้เอาเอาดูลูกอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอเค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 
ร้องเพลงลูกทุ่งสิ
อะไรนะ
ก็เพลงลูกทุ่งไงร้องหน่อยสิเคยอ่านเจอในหนังสือเขาบอกว่าพวกเด็กๆเนี่ย ชอบฟังอะไรแปลกๆก็ชอบดูอะไรแปลกๆเธอก็ร้องไปแล้วก็เต้นไปใช่ไหม work แน่เลย
คุณเลยไงร้องเลยคุณร้องคุณเต้นให้ดูเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะได้หยุดนี่ร้องใหญ่แล้วเห็นไหมเร็วเอาเลยมาร้องเร็ว
บ้าเหรอบอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบเด็ก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย คนใจร้าย ไม่ช่วยฉันเลี้ยงฉันเลี้ยงคนเดียวก็ได้ ขอบใจนะที่ยังให้ที่ซุกหัวนอนอ่ะ ไม่เป็นไรลูก ให้มันรู้กันไปสิว่าเด็กคนเดียวอีสู้มันจะเลี้ยงไม่ได้นะลูกนะโอโอโออะกินนมกินนมกินนมอะ กินนมกินนมกินนมอะกินนม กินนมนะลูกอะอุ้ยอย่าร้องสิลูกอย่าร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้อะ โอ้ลูก โอ้ย นัด ร้องเลยตอนนี้แล้วดึกแล้วนะลู ก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะลูก อะไรก็ไม่รู้ใจดำจริงเลย เฮ้ยทำไงดีอะ นัดเดี๋ยวร้องสิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่ะมาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง นี่ ตายตายจะมาผิดสองตายตายจะมาผิด ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ถึงพี่กำปั้นรูปหล่ออ่ะงั้นอ่านต่อเลยนะมีคนมาปิ้งมาปั้งมาเกาะมาแกะมาจีด้วยแหละชื่อโจอี้หน้าตาไม่หล่อ หน้าตาไม่หล่อหน้าตาไม่หล่อหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาก็งั้นงั้นตามตื้ออยู่ได้น่ารำคาญน่ารำคาญ เฮ้ย ได้ผลโอเคโอเคเดี๋ยวนะจะร้องให้ฟังอีกเพลงลูกเอ้ยเอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้แหละเนี่ยซองนั้นเป็นของพี่ ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้เป็นของใคร ซองนั้นเป็นของพี่ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้เป็นของใคร ซองนั้นเป็นของพี่ ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้เป็นของใครเออตาตาจะมาอีก
เออ งั้นกูก็กินมึงอีกทีแล้วกัน
อ้าวเรือฉันน่ะ โอ้
กินไปแล้วไง
กินง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออคือวะ
พี่หลอกให้ฉันเดินเนี่ย
นี่มึงโกงกูป่ะเนี่ย
โกงอะไรพี่ก็พี่ลุกฆ่าจะกินเรือฉัน
จะทำยังไง เออกูหนีก่อนแล้วกัน
อีกแล้วเหรอหนีอีกแล้วหนีฉันก็ไล่อีกทีเป็นไงล่ะ
เอ อ เฮ้ย เสียมาเว้ย